มาดูเรื่องของโรคภัยกันบ้าง โดยเฉพาะโรคภัยของผู้หญิงนะคะ
ค่ะ อืม
หนึ่งในนั้นที่ต้องเฝ้าระวังก็คือเรื่องของโรคมะเร็งเต้านมค่ะ
ค่ะอืม
ไปดูโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านมกันค่ะ จังหวัดยโสธรนะคะ จัดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่ หรือว่าแมมโมแกรมค่ะ เพิ่มการเข้าถึงบริการในสตรีที่อยู่ในชนบทและห่างไกล ลดอัตราการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเต้านมค่ะ นายชลินทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคัดกรองมะเร็งเต้านม โดยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่หรือว่าแมมโมแกรมนะคะ ในสตรีกลุ่มเสี่ยงและก็ด้อยโอกาส สี่ หน่วย สี่ ภาค เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเจริญพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบ พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดยโสธร โดยมีดอกเตอร์นายแพทย์อิทธิพลสูงแข็ง ผู้แทนมูลนิธิกาญจนบารมี หัวหน้าขบวนหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมเคลื่อนที่ ประจำภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นางสุวรรณีแสนสุข รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยโสธร พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อสม และประชาชนเข้าร่วมงาน ที่บริเวณหอประชุมอำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรค่ะ
ซึ่งทางจังหวัดยโสธรค่ะก็ได้มีการดำเนินงานร่วมกับมูลนิธิกาญจนบารมีอย่างต่อเนื่องทุกปีนะคะและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะก็ได้จัดหน่วยให้บริการในพื้นที่จังหวัดยโสธรในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน ถึงวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะโดยกำหนดจุดบริการจำนวน สี่ จุดค่ะนั่นก็คือพื้นที่อำเภอเลิงนกทา อำเภอทรายมูล อำเภอคำเขื่อนแก้ว และอำเภอป่าติ้วค่ะซึ่งภายในงานนะคะก็มีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านมตรวจและสอนตรวจเต้านมโดยแพทย์และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขและรถเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่นะคะแบบประสิทธิภาพสูงค่ะซึ่งผลการดำเนินโครงการเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคมที่ผ่านมามีผู้เข้ารับการตรวจเต้านมโดยเจ้าหน้าที่นะคะจำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม รายค่ะและได้รับการตรวจแมมโมแกรมนะคะจำนวน สามร้อยสามสิบสี่ รายพบความผิดปกติจำนวน สามสิบห้า รายคิดเป็นร้อยละ สิบจุดสี่เจ็ด ค่ะจากผู้ที่รับการตรวจแมมโมแกรมในรายที่ผิดปกตินะคะก็ได้มีการส่งต่อเพื่อวินิจฉัยรักษาทุกรายค่ะ
ค่ะ ถ้าคิดเป็นจำนวนร้อยล้านนี่ก็น่าตกใจเหมือนกันนะคะตัวเลข
เยอะเหมือนกันค่ะเขาบอกว่ามะเร็งเต้านมนี่ถือว่าอันดับหนึ่งของโรคมะเร็งในผู้หญิงนะคะรองลงมาก็คือมะเร็งปากมดลูกนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งน่ากลัวมากนะคะเพราะฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจนะคะเนี่ยอย่างหนูดีเองเนี่ยก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้มีอาการนะคะแต่ว่าอยากจะไปตรวจเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะผู้หญิงเราควรตรวจนะคะ
อืมต้องตรวจนะคะยังไงถ้าเกิดท่านไหนนะคะคุณผู้ชมที่เป็นคุณผู้หญิงนะคะอยากจะตรวจนะคะก็ไปได้เลยนะคะที่สาธารณสุขจังหวัดนะคะก็มีบริการให้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ